ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึง สหธมิกที่คบกันอย่างเงี้ย ถ้าว่าเราคบกันด้วยอมิตรบูชาอย่างเงี้ย มันจะไม่จีรังยั่งยืน อารมณ์มันก็จะแปรปรวนได้ อารมณ์มันก็จะแปรเปลี่ยนได้ เพราะในขณะบางครั้งเราให้เขา เขาไม่ให้เรา เราเขาให้เรา เราไม่ให้เขา ถ้าหากเราคบกันด้วยอามิสบูชาอย่างเงี้ย มันจะทำให้อารมณ์เราเดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ชัง เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย แต่ถ้าหากเราเคารพกันโดยธรรมอย่างเงี้ย มีธรรมเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ตั้ง แล้วก็เคารพกันด้วยเอื้อเฟื้อในพระธรรมอย่างเงี้ย เราจะเคารพกันได้ยั่งยืน แล้วเราก็จะเคารพกันได้นาน เพราะว่าถ้าหากเราเคารพกันด้วยธรรมอย่างเงี้ย เราจะมีธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่นำใจซึ่งกันและกัน คนไหนที่พร้อมกว่าก็ช่วยเหลือคนที่ยังไม่ค่อยพร้อม คนไหนที่ยังไม่ค่อยพร้อม เราก็มีธรรมแล้วก็มีเขาเรียกว่า คำพูดวาจาแล้วก็ในสิ่งต่างๆอย่างนี้ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป แล้วเราก็จะคบกันได้ยั่งยืนแล้วก็สามารถเกื้อหนุนกันได้ ในเวลาที่ ต่างคนต่างไม่ได้มีไม่ได้มีลาภสักการะ เราก็จะสามารถมั่นคงได้ แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งมีลาภสักการะ มันก็เกื้อหนุนกันไป เราจะเคารพกันคบกันโดยธรรมอย่างเงี้ย มันจะยั่งยืนแล้วมันก็จะสามารถ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันได้ <coughs> แต่ถ้าหากว่าเราคบกันด้วยอามิสอย่างเดียว เราไปให้เขาเท่านั้น แล้วเขามาให้เราเท่านี้ เราไปให้เขาเท่านั้น เขามาให้เราเท่านี้ ถ้าหากเราคบกันด้วยสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าบางทีผู้คนอย่างเงี้ย มันไม่แน่นอน บางทีก็ลาภเสื่อม บางทีก็มีลาภมาก บางทีมันก็มีลาภน้อย มันคบกันด้วยอามิสอย่างเงี้ย มันจะไม่ยั่งยืน แต่ถ้าเราคบกันโดยธรรม เอื้อเฟื้อพระธรรม เคารพกันโดยธรรม แล้วก็จุนเจือกันโดยธรรมอย่างเงี้ย เราจะคบกันได้ยั่งยืน แล้วเราก็จะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้ พี่ก็ช่วยเหลือน้อง น้องก็คือคอย ดูแลว่าสิ่งไหนที่สมควรแก่พี่อะไรแก่พี่ให้ความอ่อนน้อมความเคารพต่อพี่อย่างเงี้ยเราจะสามารถเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้ คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วเนี่ยให้เราคบกันโดยธรรมอย่าได้ให้แบบว่าคบกันโดยอามิสถ้าหากเราคบด้วยอามิสมันจะไม่จีรังยั่งยืน การบูชาพระพุทธเจ้าบูชาที่สูงสุดอย่างเงี้ยก็คือการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มันจะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้แต่ถ้าหากว่าเรา เรา บูชาพระพุทธเจ้าด้วยอามิสบูชาเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืนมันจะแปรปรวนแล้วมันก็จะเปลี่ยนไป มันได้มันดีสูงสุดมันก็เป็นไปในระดับสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติแต่เราจะไม่สามารถออกจากวัฏฏะสงสารนี้ไปได้ แต่ถ้าหากเราบูชาโดยธรรมเราสามารถทำอริยมรรคอริยผลนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเห็นทุกข์เห็นเหตุที่เกิดทุกข์แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เนี่ยเราจะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาได้แล้วเราก็จะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าสมควรแก่ที่จะบูชาอย่างยิ่ง ทุกวันเนี้ยส่วนใหญ่ผู้คนที่เขาคบกันอย่างเนี้ยเขาก็จะคบกันด้วยอามิสบูชาเขาจะไม่ เขาจะไม่คบกันโดยธรรม ถ้าหากว่าเราคบกันโดยธรรมอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหนอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้แสดงไว้หมดว่าการที่เราเป็นพระอาคันตุกะเราเป็นเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าบ้านเราเป็นพระอาคันตุกะ มันจะสามารถเกื้อหนุนกันได้ให้ความอนุเคราะห์กันได้โดยธรรมแล้วถ้าหากเขาต้องการธรรมเราก็เอาธรรมะนี่แหละแสดงให้เขาแล้วเขาก็น้อมธรรมะพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติด้วยความเคารพอย่างนี้เขาจะสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญานี้ยังคงมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม บูชา ปฏิบัติบูชาสมควรแก่ธรรมอย่างนี้ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้มารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนาไว้ ห้าพัน ปี ยังมีคงยังคงมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติอย่างซื่อๆ ทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย <coughs> พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหา ทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อม มันรู้ดีรู้ชั่วทั้งหมด มันรู้ว่าทุกคนต้องแก่ มันรู้ว่าทุกคนต้องตาย มันรู้ว่าการป่วยมันก็เป็นทุกข์ แต่ข้อวัดปฏิบัติมันไม่ถูก มันไม่สามารถละนันทิได้ มันไม่สามารถละความเพลิดเพลินได้ มันไม่สามารถถอดถอนคำสอน มันไม่สามารถถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ แต่ถ้าหากว่าเรามาเดินอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันจะถอนความหลงได้ มันจะถอนอวิชชาได้ มันจะถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ มันจะถอนความเห็นผิดได้ มันจะเห็นชีวิตนี้ตามความเป็นจริง ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ศีล สมาธิปัญญา แล้วเราก็จะคบกันโดยธรรม สืบทอดพระพุทธศาสนากันได้ โดยอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร ให้เราพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ เรามักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย ตามสถานะของตนของตนอยู่อย่างนี้ในระหว่างวัน ไม่ว่าเราจะเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับมาเก็บกวาดวัด ดูแลเสนาอาสนะ มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ทุกๆขณะ ทุกๆขณะ ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูเราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟังเราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูเราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง แล้วเราก็สลับเวลามาแบ่ง มาศึกษาพระไตรปิฎกคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วไปตามสติกำลังของตนของตนแล้วเราก็น้อมมาใส่ตนอย่างเงี้ย เมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ยผลมันจะถูกเพราะเราเป็นผู้เดินตาม แล้วในระหว่างวันอย่างเงี้ยให้เราทบทวนศีลของเราอยู่ทุกๆขณะทุกๆขณะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ต่อต่อไปเนี่ยศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบถสิบมันจะสมบูรณ์สติมันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธินี้มันจะเกิด ปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง ดั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้แสดงไว้ ว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่มันจะค่อยๆถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้า มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดาไม่ว่าจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาอย่างเนี้ยมันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่ไปทีละขณะขณะขณะ เมื่อกำลังมันเพียบพร้อมมันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา แล้วเราก็จะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยธรรมโดยที่ไม่มีผิดโดยเจตนาแล้วเราก็จะคบกันโดยธรรมจะไม่ให้ไม่ได้คบกันด้วยอามิสบูชาอย่างนี้ ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตน เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ